แดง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 รักคนเสื้อแดง เรามาเพื่อรวมพลัง พลังของคนเสื้อแดง ถูกบีบแค่ไหนหัวใจยังแกร่งเสื้อแดงคือประชาธิปไตย เจ็บจำไม่ทนให้ทนเราไม่ทนเพราะคนครับไม่ใช่ควายไม่ต้องคิดแทนเรา เราคิดเองได้อย่าสนตะพายความคิดกันเสื้อแดงเรารักประชาธิปไตย เสื้อแดงเราก็รักประเทศไทย ความยุติธรรมอยู่ตรงไหน ขอหน่อยได้ไหม ให้คนเสื้อแดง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 รักคนเสื้อแดง เสื้อแดงอดทนทนทนอดทนชีวิตคนต้องก้าวหน้าไป จะเกลียดจะชังไม่เคยว่าอะไร แต่อย่าให้พายพวกโจร
เราให้กำลังใจนายกเศรษฐาสู้ต่อไป ให้นายกทักษิณหายไวๆนะครับพี่น้องนะ เพื่อเป็นกำลัง เป็นกำลังใจ ซึ่งกันและกันทั้งนั้น ยกทักษิณนายกเศรษฐาโดยเฉพาะคนที่อยู่แดนไกลส่งเสียงดังถึงนายกยิ่งลักษณ์หน่อยครับพี่น้องครับ
เสื้อแดงเรารักประชาธิปไตย
ยังไง ของนายกยิ่งลักษณ์ รักไหม
เสื้อแด
ร้องดังสุด
ง
ใจเลย
เราก็รักประเทศไทย
คุณยิงชินวัตรนายก
ความยุติธรรมอยู่ตรงไหน ขอหน่อยได้ไหม
และอีกครั้งหนึ่งนายกสมชายเราก็ยังนึกถึง
ให้คนเสื้อแดง แดง
เอาละครับวันนี้
แดงแดง แดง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 
มีวันนี้ได้เพราะท่านสงครามกิจเลิศไพโรจน์ที่
แดง แดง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 
มีโอกาสทำให้เราได้มาพบกันพี่น้องครับเสียงดังๆครับให้สมุทรปราการนะครับพี่น้องครับ
แดง แดงแดง แดงแดงแดง รักคนเสื้อแด งแดงแดงแดง
คนนี้
แดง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 
สู้จนสุดเคยเห็นน้องตัวเล็กๆแต่ว่ายังสูงยังหล่อเยี่ยมเลย
แดง แดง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  แดง
นักสู้หัวใจประชาธิปไตย
แดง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 
ไม่เคย
รักคนเสื้อแด
พี่น้องขอให้บอกแรงสมุทรปราการตบมือเสียงดังๆอีกครั้งหนึ่ง
ง
นี่คือเสาหลัก ของประชาธิปไตยสมุทรปราการครับสงครามกิจเลิศไพโรจน์ครับพี่น้องครับ
รักคนเสื้อแด
แล้ววันนี้นอกจากนั้น
ง รักคนเสื้อแด
ยังมี น้องๆลูกๆหลานๆที่สานต่อ
ง รักคนเสื้อแด
วันนี้ลูกชายอันจุติรัก
ง รักคนเสื้อแดง
น้องโอ ต่อน้องโตกำลังมานะครับเดี๋ยวก็ได้พบกับหนุ่มรูปหล่อกินโยกินโยกินเลิศไพโรจน์ครับพี่น้องครับนี่คือเด็กสมุทรปราการพวกเราทุกคนและก็เรารักพี่น้องพี่น้องรักพวกเราพี่น้องครับ ที่เลือกตั้งผ่านไปแล้วจะเป็นยังไงก็ช่างมัน แต่ต่อไปพี่น้องเสื้อแดงกลับบ้านเรานะครับพี่น้องครับขอบคุณนะครับ เดี๋ยวจะมีการปราศัยมีการพูดคุย กันกับ
แดงแดงแดง
ไปชลบุรี
แดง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 
พัทยา โรงเรียนเต็มหมด
แดง แดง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 
เกาะเต่าเชียงใหม่เชียงรายพี่น้องครับ
แดง
เต็มหมด
แดงแดง
นักท่องเที่ยว
แดงแดงแดง
มากันบน
รักคน
สู้ ทักษิณสู้ ให้กำลังใจพร้อมกันวันนี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับขอบคุณครับ
ครับขอขอบคุณคุณพยับปั้นเกตนะครับเป็นอย่างสูงนะครับนี่ขนาดเรียกน้ำย่อยนะฮะยังสุดๆขนาดนี้เดี๋ยวท่านต่อไปนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยคนนี้โอ้โหสุดๆเหมือนกันผมก็ยังไม่รู้ว่าจะคุมเวลาแกได้หรือเปล่า <laughs> เพราะว่าคนนี้ถ้าขึ้นเวทีได้เนี่ยพูดได้ทั้งวันทั้งคืนนะฮะและมีเรื่องราวอยากจะมาบอกกับพวกเราเยอะแยะมากมายรวมถึงอุดมการณ์ที่
เราคิดเองได้อย่าสนตะพายความคิดกัน เสื้อแด งเรารักประชาธิปไตย เสื้อแดงเราก็รักประเทศไทย ความยุติธรรมอยู่ตรงไหน ขอหน่อยได้ไหม ให้คนเสื้อแดง แดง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 รักคนเสื้อแดง เสื้อแดงอดทนทนทนอดทนชีวิตคนต้องก้าวหน้าไป จะเกลียดจะชังไม่เคยว่าอะไร แต่อย่าให้พายพวกโจร เสื้อแดงเรารักประชาธิปไตย เสื้อแดงเราก็รักประเทศไทย ความยุติธรรมอยู่ตรงไหน ขอหน่อยได้ไหม ให้คนเสื้อแดง แดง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 
เรารักทักษิณ เรารักทักษิณ เรารักทักษิณ
สุดยอด แดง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 รักคนเสื้อแดง
สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่ ช่อง RED NEWS TV ครับที่อิมพีเรียลสำโรงครับวันนี้เราจะมาในงานของคนเสื้อแดงใช่ไหมครับผมเราจะมาสัมภาษณ์นะครับว่า คนชาวเสื้อแดงนี้มีจังหวัดไหนบ้างไม่ทราบว่ามาจากจังหวัดไหนครับ
นครราชสีมาค่ะหรือว่าโคราชค่ะ
นะครับผม อันนี้มากี่
กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อเอาปรบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว
อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสจัดก็เชิญพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นโอกาสที่ดีก็จะ จัดแล้วเชิญพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะทำให้ดีกว่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ก็ในนามคนเสื้อแดงนะคะก็ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างมากที่
ครับ
ได้กรุณานะคะทำให้พวกเรามีโอกาสได้มารวมตัวกันนะคะ แล้วเราก็จะเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับพรรคเพื่อไทยนะคะกับ ท่านทักษิณนะคะให้ ประเทศชาติบ้านเมืองนี่เดินหน้าต่อไป ด้วยความคล่องตัวราบรื่น แล้วก็รุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องด้วยครับ